ลักกี้จ๋าอ่ะกินไก่แล้วไม้ที่สองนะอืมหมาที่นี่กินไก่เป็น เขาไม่กินไม้จ้ะคอยดูเดี๋ยวก็จะเอาไม้ออก อ่ะ เออ กินเป็นจ้ะ เขาไม่กินหรอกไม้ เพราะฉะนั้นอย่าบูลลี่นะครับไม่ต้องกลัวนะครับหมาที่นี่หมาชุมชนเมืองทองกินเป็นจ้ะ รู้จะเอาตีนเหยียบด้วยจ้ะ จ้ะ เขาไม่กินไม้จ้ะถ้ากินแต่เนื้อค่ะเด็กค่ะ โอเคนะ โอเคไหมอืมอ่ะโอเค จับไหมอืมอืม โอเคนะยิ้มหวานๆนะโอเคแล้วทีนี้ก็เก็บไม้เก็บไม้ไปทิ้งขยะจ้ะ อืม อืม จ้ะ อืม อืม เดี๋ยวนะพอละ